ลงจ้ำบัตรอยู่ด่านไทยจ้า
ถุงมาสอนแล้วเขาตู้
เสียงพัดลมมึงบึงมึงบึงอยู่
ตัวใหญ่แห้งนะพี่น้อง
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มนะจ๊ะมันนี่มะนาวสิไปไทยพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่สิมาผูกแขนให้เด้อจ้ะพี่น้อง ผูกแขนก่อนออกจากบ้าน ผูกแขนอวยพร ผูกแขนให้พรเนาะ มัดแขนให้พรนั่นแหละพี่น้อง สิได้ไปหาเงินเนาะ ต่างถิ่นต่างแดนเนาะ ก็ผูกแขนอวยพรให้เนาะ ให้เดินทางปลอดภัยหาเงินได้หลายๆ มีแต่คนฮักคนแพงนะจ๊ะพี่น้อง เวลาลงเฮือนไปทางไกลนะ เวลาลงเฮือนไปทางไกลพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สิมักมัดแขนให้ลูกให้หลานแบบนี้เนาะจ้า มะนาวก็กราบสามเทื่อเนาะ กราบพระในเฮือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหลานสาว ลูกน้องชายเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องชายก็เป็นคนขับรถเนาะ ข้ามไปส่งเพิ่นก็สิพาไปเลาะเมืองมุกดาหารเลย และสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์มุกดาหารเลยเนาะพี่น้อง มากันหลายคนเลย สาวน้อยนาแน่น้องชายน้องสะใภ้เนาะพี่น้อง ก็มีหลายบ่อนที่เพิ่นสิพาไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าสิพาไปเลี้ยงหมูกระทะนำเนาะ หมูกระทะอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าเพิ่นข้ามมาไทยดู๋ดู๋พี่น้อง เพิ่นข้ามมาไทยแล้วเพิ่นก็ข้ามมากินหมูกระทอกกระทะแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาประจำเลยเพิ่นมาซื้อของซื้อของ บางทีเพิ่นก็มาซื้อเอาของมาขายเนาะอยู่แมคโครแมคโครวิกซอกบิ๊กซีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะเราก็นั่งรถไปตามที่น้องชายพาไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันฮอดดอกเนาะจ้ะ ใกล้สิฮอดท่าด่านแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดท่าด่านอ่าสะหวันนะเขตแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วก็เอาบัตรลงไปจ้ำเนาะ อยู่ด่านลาวนี่ก็คือลงไปจ้ำผู้เดียวเนาะ บัตรสี่บัตรเนาะก็ผู้เดียวเอาลงไปจ้ำก็ได้เนาะ บัตรมะนาวนี่เป็นบัตรใหม่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิเท่าใดเนาะบัตรใหม่นี่ บัตรใหม่สิถูกหรือสิแพง เพราะว่าส่วนหลายบัตรใหม่สิแพงเนาะพี่น้อง ใหม่ๆสดๆร้อนๆยังบ่ทันละจ้ำจักเทื่อเลยเนาะ เฮ็ดหาก็แล้วเนาะ นี่ก็สาวน้อยนาเนาะพี่น้องเนาะ นั่งรถไปนำกัน เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นว่าหน้าเพิ่นดำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นี่เนาะก็หลานชายน้องสะใภ้พี่น้องเอ้ย นั่งข้างหลังเนาะ อืม ข้างหน้าก็น้องชายนั่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อ่าจ้ำบัตรเสร็จแล้วเนาะ บัตรมะนาวอยู่ฝั่งลาวนี่ อ่า หนึ่งร้อยบาทเนาะ บัตรมะนาวอยู่ฝั่งลาวหนึ่งร้อยบาทเนาะ มารถส่วนตัวมันสิบ่แพงคือเรานั่งรถทัวร์ข้ามเด้อพี่น้อง ถ้าได้มาแบบรถส่วนตัวนี่มันสิราคาสิบ่แพงเนาะ อันนี้ก็แม่นอ่าสะพานมิตรภาพไทยลาวสองเนาะพี่น้อง สะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะจ้า นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงเป็นสะพานพี่น้อง น้ำโขงนี่กว้างกว้างพี่น้องเอ้ย กว้างแฮงเลยน้ำก็หลายหลายพี่น้อง ก็อุ้ยออนซอนอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้สิฮอดครึ่งสะพานแล้วเนาะจ้า ครึ่งสะพานเพิ่นก็สิมีสัญลักษณ์พุทธบาทอยู่ระหว่างกลางเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะอ่าน้องชายอยู่ทางหน้าเป็นคนถ่ายคลิปให้เนาะ เพราะว่ามะนาวนั่งข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งว่าเราไปฮอดมุกแล้วเราสิไปไสแหน่สิไปกินหยังแหน่เนาะ เพิ่นสิพาไปกินหยังแหน่เพิ่นสิพาไปเล่นหยังแหน่เพิ่นมาประจำเลยพี่น้องเพิ่นรู้เพิ่นขับรถนี่ทั่วจังหวัดมุกดาหารเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นรถขนสินค้าเนาะที่มาจากไทยเนาะพี่น้อง สิไปเวียดบ่หรือสิไปลาวเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ทั้งสองทาง รถบางคันมันก็ไปเวียด รถบางคันมันก็ไปลาวเนาะพี่น้อง รถขนสินค้าเนาะ อืม นี่ก็เป็นไฟเขียวใกล้สิฮอดด่านแล้วพี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดด่านไทยแล้วเนาะ นี่ก็ขี่ไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆก็สิมีป้ายบอกยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะใกล้แล้วพี่น้องไปเบิ่งว่าอยู่ด่านไทยมะนาวสิเบิดจักร้อยเนาะค่าจำบัตรบัตรใหม่พี่น้อง ถ้าบัตรเก่านี่ก็อืมบ่แพงดอกจ้ะพี่น้อง อ่าประมาณแบบประมาณร้อยหนึ่งหรือนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบัตรใหม่ก็สิแพงแน่เนาะ แดดแดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย แดดคักร้อนคักอีหลีเนาะ อยู่ฝั่งไทยนี่ต้องลงจ้ำต้องลงจ้ำอันปึ้มไผปึ้มมันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ลงแต่ผู้เดียวเอาผู้หนึ่งเอาลงก็ได้เนาะ แต่อยู่ฝั่งไทยนี่ต้องจ้ำไผจ้ำมันเนาะ ค่าจ้ำบัตรของมะนาวก็พอดีสามร้อยเนาะพี่น้อง เป็นบัตรใหม่เนาะ อ่าอยู่ฝั่งลาวนี่ร้อยหนึ่งอยู่ฝั่งไทยสามร้อยเนาะ เป็นบัตรใหม่บัตรเปิดใหม่ๆเลยเนาะ อ่าปกตินี่ อ่าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบัตรใหม่เนาะ นี่เนาะ เสร็จแล้วก็มาเลาะพี่น้อง ตอนนี้น้องชายพามาเลาะสวนสัตว์ก่อนเนาะ อ่ามาเลาะสวนสัตว์ อ่าสวนสัตว์หยังก่อนเนาะอ่า ช้างทองฟาร์มนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นสวนสัตว์ที่แบบมีสัตว์หลายชนิดเลยเนาะจ้ะมื้อนี้คนก็สิบ่หลายเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนสิหลายเนาะเพิ่นสิมีการโชว์เนาะ มีการโชว์การแสดงเนาะ อันนี้ก็เป็นวันธรรมดาก็เลยบ่หลายๆเนาะพี่น้อง คนก็เลยบ่หลายเนาะ นี่เนาะช้างตัวใหญ่แรงพี่น้อง ตัวแบบใหญ่แรงเลยเนาะ อื้อขานี่อู้พี่น้องเอ้ย ขาช้างนี่ใหญ่คักเลย น้องชายไปอั่นเติมบัตรเนาะ แบบว่าบัตรที่แบบว่าไปซื้ออาหารให้ให้ให้สัตว์นะพี่น้อง อ่าไปแลกเอาเงินไปแลกเป็นบัตรนี่เนาะ แล้วแต่เราสิแลกเท่าใดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะกะไปแลกอาหารใหม่สัตว์เนาะจ้ะบัดนี้ก็เพราะว่าอ่าอาหารในสัตว์นี่ก็บ่ค่อยมีคนให้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเป็นวันอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะจ้ะถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนก็สิหลายแหละพี่น้องนี่เนาะหลานชายเพิ่นก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะบ่กล้าเข้าใกล้ช้างตัวใหญ่เพิ่นก็อยากย้านเนาะอืมก็ใหญ่แฮงเด้อพี่น้องช้างนี่ขานี่แบบป๊าส่ำกับโตคนเลยขานี่ป๊าดโธ่อ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนเพิ่นใหญ่งามแฮงงาเพิ่นนี่งามงามพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนช้างใหญ่แฮงเลยสัตว์นี่มีหลายชนิดเนาะพี่น้องมีหยังไปหลายๆอย่างแหละพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิมีสัตว์หยังแหน่เนาะเริ่มต้นเราก็มาเบิ่งช้างนี่แหละพี่น้องบ่หนีไปไสเลยเบิ่งแต่ช้างนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่อนซ้อนเพิ่นตัวใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นรู้ความรู้ความเด้พี่น้องช้างนี่เนาะอันนี้ก็นี่บ่หนีไปไสเลยอยู่กับช้างคือเก่าเพิ่นรู้ความเด้พี่น้องบอกหยังเพิ่นก็เฮ็ดเด้พี่น้องช้างนี่เพิ่นฝึกแบบฝึกมาดีเลยรู้ความแฮงพี่น้องนี่ยังบ่หนีไปไสอีกยังอยู่กับช้างอีกคือเก่าอ่อนซ้อนความงามเด้พี่น้องมื้อนี้จักแม่นเพิ่นงามช้างตัวนี้งาก็งามงามพี่น้องเอ้ยงามคักเลยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนความใหญ่เนาะเพิ่นก็สิมีอ่าควานช้างเนาะพี่น้องควานช้างทำความสะอาดอนามัยดูแลฝึกสอนเนาะนี่เนาะเพิ่นก็พาออกไปย่างเล่นพี่น้องเพื่อคลายความเครียดเนาะเพื่อว่าบ่ให้ช้างเครียดนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็พาช้างออกไปย่างอันนี้ก็สิเป็นนกกระจอกเทศเนาะพี่น้องตัวใหญ่แฮงเนาะนกกระจอกเทศนี่ตัวใหญ่แฮงแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิขังกรงไผกรงมันแยกกรงเนาะพี่น้องเนาะแต่ละสัตว์แต่ละสัตว์เนาะอันนี้ก็สิเป็นกรงหยังพี่น้องมาเบิ่งกรงหยังเนาะนี่เนาะกรงหยังล่ะพี่น้องยังบ่ทันเห็นอยู่เดะนี่อ่าสิเป็นกวางพี่น้องเอ้ยเป็นกรงกวางเนาะนี่หลายโตแฮงพี่น้องอุ้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยกวางเนาะมื้อนี้เขาเพิ่นน่ะพี่น้องเขาเพิ่นงามแฮงพี่น้องเขากวางนี่อ่อนซ้อนเขาเพิ่นแฮงพี่น้องอุ้ยจักแม่นงามคักนี่ก็สิเป็นม้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นกรงม้าม้ามีสองตัวเนาะม้าใหญ่มีสองตัวแล้วก็ม้าน้อยนำเนาะพี่น้องตัวใหญ่แฮงอันนี้สิเป็นสิงเด้อพี่น้องแมวใหญ่แมวใหญ่โอ้บ่แม่นเนาะสิงใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นอากาศร้อนเพิ่นก็สิอารมณ์บ่ดีแน่ล่ะพี่น้องอากาศร้อนฮ้องเพิ่นก็บ่แนมเบิ่งหน้าพี่น้องอันนี้ก็โตสิเป็นโตที่เพิ่นแบบให้ถ่ายรูปพี่น้องเพิ่นอาจสิฝึกมาแล้วเนาะน้องสาวน้องชายเพิ่นสิเข้าถ่ายรูปได้บาดนี้แต่มะนาวนี่บอกตรงๆพี่น้องบ่กล้าเข้าแน่นอนย้านพี่น้องเอ้ยถึงเพิ่นสิฝึกมาแล้วก็อย่าเนาะแต่มะนาวนี่เป็นคนขี้ย้านเนาะให้กลุ่มให้กลุ่มนั้นเพิ่นเข้าก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นมาก่อนเนาะ เพิ่นเข้าไปก่อนเลยเนาะเดี๋ยวถาเบิ่งตอนน้องชายน้องสาวเข้าไปเนาะมะนาวบอกบายบายมะนาวว่าบ่เข้านำเด้อนี่เพิ่นก็นอนในถ่ายรูปเลยพี่น้องเพิ่นก็น่ารักน่ารักเด้พี่น้องสัตว์นี่ก็ได้เออน่ารักแฮงสิงโตก็ได้โตบักใหญ่ใหญ่แฮงพี่น้องน่ารักอีหลีพี่น้องฮู้ความฮู้ความเนาะนี่เนาะตอนนี้ก็ถึงคิวน้องสาวน้องชายเขาแล้วเนาะโอ้ยบ่บ่พี่น้องย้านตอนนี้ก็ถ่ายสองคนผัวเมียเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้น้องชายกับน้องสะใภ้เนาะพี่น้องเนาะอืมมะนาวในย่านนี่ช่างทองฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะซื้อฟาร์มเนาะซื้อสวนสัตว์เนาะอืมแบบโอ้ยตัวใหญ่แฮงฮู้ความคักอืมเจ้ามันจบตอนนี้กะมาแมคโครเนาะพี่น้องเนาะมาแมคโครเพราะว่าน้องสะใภ้เพิ่นมาซื้อเอาของอยู่ในแมคโครมาขายเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเภทขนมนมเนยปลากระป๋องกระป๋องเพิ่นก็ซื้อที่บอกทีวีนำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อมาขายเนาะพี่น้องเพิ่นเอารถขามมาตลอดเลยพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็มาส่งอยู่ขนส่งอ่าบขสมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาส่งแล้วน้องสาวน้องชายน้องสะใภ้เพิ่นก็มาส่งอยู่บขสมุกดาหารแล้วเพิ่นก็กลับเมือฝั่งลาวแล้วพี่น้องเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้มะนาวก็ขึ้นรถทัวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอแต่ขึ้นรถปุ๊บฝนก็ตกปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะตกแบบแห้งเลยฟ้าฟ้าเหลื่อมฟ้าดังแบบโอ้ยหนักเลยพี่น้องเอ้ยเทิงลมเทิงลมเทิงฝนเลยเนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้โอ้ยเนาะรถสิออกได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้พี่น้องคือเป็นตาอุกแถบาดนี้โอ้ยคือมาตกแห้งได้แล้วพี่น้องฝนก็ได้เนาะได้นั่งทางหน้าเด้อจ้ะพี่น้องฝนซึมใส่น้ำเนาะพี่น้องฝนซึมเนาะว้าจังแม่นเพิ่นแห้งเด้พี่น้องในรถก็ยังบ่ทันมีไผหลายคนเนาะเออมี สองสาม คนพี่น้องเอ้ยในรถก็ได้คนยังบ่ทันขึ้นเนาะมะนาวนั่งบริษัทบขสเนาะพี่น้องเนาะบริษัทบขสเนาะก็ตอนนี้ก็มีมะนาวแล้วก็มี สองสาม คนนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็มีพนักงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าเบิ่งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มห่วยแล้วเนาะเพิ่นก็เอาของมาแจกเนาะพี่น้องเนาะเป็นขนมแล้วก็น้ำผลไม้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำเปล่าเนาะพี่น้องอืมก็สิลองชิมเบิ่งก่อนเนาะบัดนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะเป็นอันเป็นถุงอย่างเป็นถุงแบบนี้เลยตอนนี้ฝนก็ห่วยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องดีแต่ฝนห่วยเนาะพี่น้องเนาะขอฝนตกแห้งๆลมๆนี่โอ้ยขี่รถนี่เป็นตาย้านอยู่เด้อพี่น้องย้านถนนลื่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ฝนห่วยฝนหยุดแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจเด้เนาะจ้ะพี่น้องนี่เนาะตอนนี้ก็มาฮอดหมอชิดแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนระหว่างทางปานใดเนาะคาหลับพี่น้องเอ้ยนอนม่วนแฮงตอนนี้ก็ฮอดหมอชิดแล้วก็สิย่างออกไปพุ่นแหละพี่น้องหน้าถนนใหญ่อยู่นอกหมอชิดพุ่นแหละสิไปหานั่งวินเนาะตอนนี้เราก็ได้นั่งวินแล้วพี่น้อง ได้นั่งวินแล้วสิไปบ่อนที่ทำงานหรือว่าที่พักที่ทำงานนั่นแหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็นั่งวินเนาะ ร้อย ร้อยสี่สิบบาทเนาะ ต่อเพิ่นร้อยซาวบาทเนาะพี่น้อง เพิ่นลดให้ร้อยซาวบาทเนาะ อืม ลมแบบปุ๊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 บเลยพี่น้องเอ้ย ตาก็สิตุบๆหน้าก็สิไข่ๆแน่เนาะ นอนหากะตื่นนะพี่น้อง นอนในรถทัวร์เนาะ เพราะว่าเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหลับมา ตอนนี้ก็เพิ่นมาส่งฮอดหน้าบ้านแล้วเพิ่นก็กลับพี่น้อง หมู่ลงไปรับเอาเนาะ สาวตุ๊กตาลงไปรับเอาอยู่บ่อนหน้าบ้านเนาะ ขึ้นมาก็มาเบิ่งว่าสิได้ของฝากหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาให้เพิ่น ได้ใบยะนางแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้อาหารบ้านเฮาคงอยู่คงกินบ้านเฮามาฝากเพิ่นเนาะ นี่เนาะใส่ถุงมาเนาะ ใส่ถุงมาพี่น้องเอ้ย โค้งกะสิเปียกๆจักหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำมันซึมฝนตกฝนสาดใส่ในรถทัวร์เนาะ ทุกก้นถุงก็อยากซึมๆเปียกๆแหน่เนาะ ดีแต่ก้นบ่ทะลุเนาะหิวมาเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละของฝากบ้านเฮามาแต่บ้านนอกบ้านนาเนาะ เพิ่นก็ดีใจแหละสาวตุ๊กตาก็ได้เพิ่นได้ของฝากเนาะ ก็สิมีขี้เหล็กแล้วก็มีใบยะนางเนาะพี่น้องเนาะมาออม แล้วก็เขียดน้อย ตอนนี้มาฮอดห้องอยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ บ่อนเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้อง อ่า ก็สิไปอาบน้ำพักผ่อนเนาะ ตอน อ่า แจ้งมาก็สิไปอั่นเฮ็ดงานไปเบิ่งงานเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เนาะพี่น้อง ก็ ก็บ่มืดปานใดเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเนาะ อ่า นายเพิ่นนั่นละตื่นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอั่นตอนสายๆเพิ่นตื่นพู้นแหละพี่น้อง ไปอั่นคุยกฎระเบียบกับเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปหาอาบน้ำมาพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเหนียวตัวเบิดเลยเนาะ นั่งรถมาก็อากาศก็อยากร้อนแหน่เนาะ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีสบายดีจ้า บ๊ายบาย